สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงการะเกดนิ่มนวล เป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสี่ ครูที่ปรึกษา นายภัทรพงศ์ศรีทัน วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงงานเรื่องสะอาดสมวัยสดใสไร้ขยะค่ะ ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันภายในโรงเรียน ส่วนมากยังขาดความรับผิดชอบในการทิ้งขยะในบริเวณต่างๆ พอมองดูแล้วไม่สะอาด พวกเราจึงทำโครงงานนี้ขึ้นมา กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นม สองทับสี่ โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาคม จำนวน ยี่สิบห้า คน สาเหตุ มีการทิ้งขยะในบริเวณต่างๆของโรงเรียน ทำให้สกปรกและไม่สะอาด พวกเราจึงอยากปลูกฝังจิตอาสา ปัจจัยภายใน หนึ่ง นักเรียนขาดความรับผิดชอบ ปัจจัยภายนอก หนึ่ง นักเรียนขาดการใส่ใจดูแล สอง ขาดการสั่งสอนจากครอบครัว การแก้ปัญหา หนึ่ง เริ่มจากตัวเราเอง โดยการทำเป็นตัวอย่าง สอง ถ้าเห็นขยะทิ้งไม่เป็นที่ก็ช่วยกันเก็บ สาม บอกกล่าวแล้วชักชวนให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทำ